ตอนนี้เรามาถึงซำแฮก แฮกจริงสมชื่อนะครับ การปรับการหายใจก็ค่อนข้างที่จะ
เหนื่อยถ้าฟังจากเสียงนะครับ เราก็มาเจอซุ้มอาหารดูว่า มีอะไรที่พอทานได้บ้างนะครับ MJ เดินนำหน้าไปก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
MJ ตอนนี้คุณรอทานข้าวใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วครับใช่ครับผมขอทานมื้อเช้านิดนึงนะ
แล้วก็คุณวันนี้คุณทานอะไร เช้านิดนึง
วันนี้ผมขอ
เมนูแรกเลยกะเพราหมูสับไข่ดาว2 ฟอง
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะต่อด้วยแตงโมอุดหนุนป้านะฮะ
โอเค
น่าจะชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ของผมก็คงจะพึ่งนี่ฮะขนมนะ พึ่งขนมไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อฮะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็มี
คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าซำแฮกมาจากไหนแหล่งที่มา
สำแฮกมาจากหอบแฮกๆนะฮะ
กิโลแรกอะ
<laughs> กิโลแรกครับถ้าผ่านกิโลแรกมาได้ก็ถือว่าคุณสอบผ่านไประดับหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอกันต่อ
ยังมีเขาเรียกว่ายังมีอุปสรรคนิดนึง
ยังมีอุปสรรค ผมจะบอกให้นะครับว่าใครเพิ่งมาเนี่ย คุณผ่านกิโลแรกมาให้ได้ก่อน
อืม
แล้วก็คุณก็มาเจอร้านป้าเขากินแตงโมเย็นๆกัน
เออ
แล้วก็จากนั้นคุณค่อยไปต่อนะ
นี่เมนูผมเมนูผม
โอเคนะครับเพื่อนบาย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาเริ่มเดินกันต่อหลังจากที่เราไปแวะที่
สำแฮกครับ
สำแฮก
นะฮะ
เป็น1 กิโลแรกที่ค่อนข้างจะ ยากลำบากสำหรับคนมือใหม่นะครับแต่ว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมมองว่า เราอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ แต่จริงๆผมว่าการมีเพื่อนร่วมทางที่ดีหรือที่เขาเคยมาครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็จะบอกเราได้ว่ามันเกือบถึงแล้ว
เออก็คือหลอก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 เพื่อนนิดนึงให้
นะครับ รอเพื่อนนิดนึงได้เราจะได้ไม่ถอดใจตั้งแต่200
<laughs> กำลังใจอย่างเงี้ย
เมตรแรกนะครับเราจะรู้สึกว่ามันแต่ว่าพอได้ขึ้นมาที่สามแพร่แล้วเนี่ยได้หยุดพักนะครับทานน้ำนิดหน่อย
แวะร้านค้า
นะครับแวะร้านค้าแตงโมนะครับ
นะครับแตงโมเย็นฉ่ำๆโอ้โหแต่ผมบอกว่าที่เด็ดเลยนะฮะแตงโมที่ซำแฮกนี่คือหวานชื่นใจ
เย็นช่ำๆ
นะฮะ
แล้วก็น้ำแดงโซดาเพิ่มพลังได้
ใช่ครับ
จากนั้นเราก็มาเดินต่อ
เดินต่อใช่ครับ
ในฐานะที่ MJ เคยมาแล้ว
ใช่ครับ
อีกเท่าไหร่ครับ
ผม ก็ระยะทางก็ได้อีกประมาณ10 กิโลกว่าถึงบนยอดนะฮะ
ประมาณ10 กิโล
นะตอนนี้ก็คือ8 โมงครึ่งนะฮะ
8:30
ก็คาดว่าน่าจะถึงบนยอดนะฮะ มันบ่าย 2ไม่บ่าย 2บ่าย 3อ่ะประมาณนี้แหละนะฮะ
เป็นยังไงเวลาประมาณนี้น่าจะ
น่าจะ
นะ
นะฮะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวผมอาจจะเลยไปเที่ยวตามผานะครับก่อนจะเข้าหลังไป
แต่ก็ยังไม่บอกแล้วกันนะครับว่าจะไปไหนบ้างเพราะว่าตอนนี้คือผมต้องบอกตามตรงว่าผมค่อนข้างที่จะทำให้ MJ ล่าช้าอยู่หน่อยนะฮะ
ไม่ครับไม่ครับก็คือเขาเรียกว่าดูแลกันไปอ่ะนะดูแลกันไปอ่ะ
ไม่ ดูแลกันไป สนุกสนาน
สนุกสนานนะฮะ
กิ๊บกิ๊บ
ใช่ฮะ ดูแลกันไป
ดูแลกันไปนี่ครับพอหลังจากที่ผมจะให้ดูนะพอหลังจากที่เราผ่านซ้ำแฮกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะเดินสบายขึ้นนะครับผมจะให้ดูทางต่อไปตอนนี้เราก็มาถึงซำกกโดน
มันเดินสบายขึ้น จำกกโดน
ซึ่ง ตรงนี้เป็นจุดที่
ต้องบอก
เริ่มมีอาการตะคริว
ว่าจุดนี้เป็นจุดร้านค้าจุดสุดท้าย
ตรงนี้ก็เป็นจุดร้านค้าจุดสุดท้ายนะครับเราจะเห็นว่าด้านหลังมีร้านค้าจุดสุดท้ายค่ะใครแบบจะต้องแบบจะรับประทานอะไรหรือจะซื้ออะไรนะครับก็ต้องซื้อที่จุดนี้เลย
ใช่ใช่
แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าเหมือนจะ เป็นตะคริวนะครับเพราะว่าเราเดินขึ้นทางชันนะครับแล้วก็จุดนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าเป็นจุดที่ลมแรงมาก
ใช่
เป็นช่องลม
นี้ผมก็ถ่ายภาพเพื่อนร่วมอุดมการณ์ครับพิชิต Phu-Kradueng บันไดขั้นสูง ดึงกันไป มาแล้ว
ผ่านมาหนึ่ง